สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับสแลอีกแล้วเนาะ มื้อนี้อยู่กับสนายเนาะ
แม่น
มื้อนี้สิพาเพิ่นไปเลี้ยงตำทุกคน มื้อวานนี้เพิ่นค้นเพืองซอย สิพาเพิ่นไปเลี้ยงตำมื้อนี้ ไป
นอนบ่ว่าระบบได้
โอ้ยหนทาง
เท้าอยู่
ขาวขาวแล
ได้ เท้าอยู่
ขาวเจ้าค่ะ
เรื่อง จ้าแสงเรื่องชมพู่
ก็ฮอดแล้วเนาะทุกคน แหนมหาเพียงไปไปสั่งตำ
เอาเอาอะไรเนี่ย
เอาตำรวมก่อน ไป กล่องบ่อยากแจ้งนะทุกคน ตอนนี้ถาตำเลย นั่งถา
นั่งรอ
นั่งถานั่งรอ สั่งตำเพียงเอา เอาดู
ตอบได้ลืมแล้ว ไปตำตีนไก่
แล้วก็ตำเพียงอีก
ตำผสม
ตำรวม
เออนั่นแหละ
เท่านี้ก็ยังลิ้นโมก
รีดไม่หนึ่งก็เรียน
ห้าบาทสิบบาทก็เอา <laughs> ตำปลาซุ่มเพิ่นว่า
ยากอ่ะ พาไปเบิ่งนั่งตำปะ
คน แม่ค้าเขาเจ้ากำลังเตรียมเครื่องผักไว้ สิตำตีนไก่ก่อนเนาะ อืม กำลังกำลังตำตีนไก่ก่อน อืม สิเป็นหม้อต้มก้อนเลือดเนาะทุกคน นี่อ๋อทุกคนตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตำตีนไก่เด้อทุกคน อ้าว ซิมดู ซิมดู
หาของกันนะพี่
เป็นได้
เลิศ แซ่บ เลิศ
เนาะทุกคน กล่องก็บ่แจ้งปานใดเนาะทุกคน <laughs> อดเบิ่งไปนำกันก่อน
คนหอดแซนนะก่อนจะได้เปลี่ยนกล่องใหม่
ตอนนี้นะมันใกล้สินอกแล้วก็มันนะ
คนบอกพี่น้อง
สินอกทั้งคนบ่แม่นสินอกทั้งโทรศัพท์ดอกช่วงนี้ <laughs> ลุยงานหนักค่ะก็ได้พักมื้อนี้เนาะทุกคน อ้าวลุย เป็นจั่งใด
เลิศ อร่อยมาก คุณต่อ ได้
จังมา
ตาย จะได้กับบุญมันถามเนาะ
อืม
ถ่ายเดือนนี้
อืม
ฉันมีเงิน ไป มันเกิดกันเลยนะที่สามสิบ เสียอันนี้แหละ เสียไหนอันนี้แหละ ที่เฮียเลย
ประมาณนี้เหรออืมที่เก่า
มานี่
อืม เนาะทุกคน ตำรวมเนาะนี่เนาะ นี่ เอาซิม เป็นอะไร
ฮะ
แซ่บ เนาะ นี่คือตำรวมจานนี้ จานนี้ตำตีนไก่ สองคนสองจานได้มัน
เงินบ่หลาย
เอา
ตอนแล้วแสนก่อนที่สิบอย่าง
มาเด้อทุกคน
ตามประซุ่มแล้วตอนนี้ เออ พูดได้เลยเท่าไหร่ก็ได้จะเป็นเลย
ห้าบาทสิบบาทก็เอาเนาะ
แค่ทางมันเรียงเลยตลอด
โทรศัพท์ก็บ่ได้ยินเสียงปานใดเนาะทุกคน
เออ
ทุกคน ตอนนี้ก็กินเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไดเผ็ด
เอมตอนนี้นะเพชรมาก
อิ่มแล้วทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลนให้เด้อบ๊ายบาย